สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน หนึ่งในคำถามที่มีบ่อยมากในการดูลายมือก็คือ ว่าทำไมลายมือที่ดีมีเส้นหลักทั้งสี่ที่มองดูแล้วไม่มีตำหนิ ชีวิตของฉันก็น่าจะมีความสำเร็จอยู่ไม่น้อยไม่ใช่หรือ แล้วทำไมลายมือของฉันนี้จึงไม่รวยสักที นอกจากลายมือที่ดีจะต้องมีเส้นวาสนา เส้นชีวิต เส้นอาทิตย์ และเส้นอื่นๆที่บอกได้ว่าท่านจะมีฐานะดี จะเป็นคนร่ำรวยมีเงินหลั่งไหลเข้ามาแล้ววันเดือนปีเกิดไปจนถึงเวลาเกิดก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากัน หากพบว่าลายมือของท่านมีคุณสมบัติครบถ้วนดีแล้ว แต่ท่านเป็นคนเกิดวันอาทิตย์หรือวันพฤหัส ให้ท่านลองสำรวจดูคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ชิด ที่ท่านคลุกคลีอยู่ว่าเขาเป็นคนแบบนี้หรือไม่ คือหนึ่งเขาไม่เคยช่วยเหลือ ไม่เคยดูแลคุณเลยแม้สักครั้งเดียว ไม่มีวันไหนที่เขาจะยืนอยู่เคียงข้างคุณในยามที่คุณตกยากยิ่งเวลาที่ชีวิตของคุณมีปัญหาคุณจะไม่มีทางได้เห็นหน้าเขาเลย 2. เขาเป็นคนที่คบค้าสมาคมกับบุคคลที่เป็นศัตรูกับคุณ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม เพราะเขากำลังเป็นมะเร็งร้ายที่คอยสกัดความก้าวหน้าของคุณอยู่ 3. เขาเป็นคนที่ชอบยุยงส่งเสริมทุกครั้งที่เขาได้ยินคำติฉินนินทาว่าร้ายเพื่อนฝูง มันจะทำให้เขามีความสุขเมื่อได้เติมเชื้อไฟใส่เพื่อนถึงแม้ว่าเพื่อนผู้เคราะห์ร้ายคนนั้นในขณะนั้นจะไม่ใช่ตัวเราก็ตาม 4. เขาเป็นคนที่เอาความลับของเรามาเปิดเผยให้คนอื่นฟัง ก็เพราะเราไว้ใจเขาจึงบอกความลับและจุดอ่อนของตัวเองให้เขาได้รับรู้ เพราะเราคิดว่าเขาจริงใจจึงกล้าบอกเรื่องสำคัญไป เพราะมั่นใจว่าเขาจะไม่นำไปเปิดเผย และ 5. เขาไม่เคยยินดีปรีดากับความสำเร็จของคุณเลยแม้แต่น้อย ไม่อยากได้ยินเลยว่าคุณมีความสุขแต่เขาจะยิ้มออกทุกครั้งเมื่อได้ยินว่าชีวิตของคุณกำลังมีปัญหาและคุณกำลังจะล้มเหลวไม่เป็นท่า หากคนที่คุณกำลังคบอยู่นี้มีคุณสมบัติที่ตรงกับข้อใดข้อหนึ่งใน5นี้ คุณต้องรีบหนีห่าง ต้องเคลียร์เขาออกไปจากวงจรชีวิตของเราให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เพราะความสำเร็จความก้าวหน้าและสิ่งดีๆที่กำลังรอคุณอยู่นี้ตอนนี้ไม่สามารถเข้ามาได้ เพราะคนคนนี้ปิดกั้นอยู่อยากให้คุณเอาวิธีนี้ไปใช้เพื่อเสริมโชคลาภวาสนาของคุณนะครับ ได้ผลออกมาเป็นที่พอใจแค่ไหนอย่างไร กรุณาคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม